สวัสดีครับ ผม GF Jeffer Channel นี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงวิดีโอใน YouTube นะครับ ทุกคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ แต่ผมว่าหลายคนคงรู้แล้วแหละ งั้นผมจะมาบอกเลยละกันว่ามันทำยังไงตอนแรกเลยนะครับผมกด Mobizen Samsung เนี่ยนะครับ กดเข้าไปใน Play Store ครับ คุณ search ได้นี่ง่ายมากเลยครับ Mobizen of Samsung เนี่ยนะครับ พอคุณโหลดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นโฆษณามาให้คุณปิดนะครับ วิธีลง YouTube ก็ง่ายๆครับ กดเข้าไปในนี้ครับ แต่ผมยังกดไม่ได้เพราะผมลงวิดีโออยู่ เดี๋ยวผมอาจจะมาบอกคลิปหน้านะครับ ผมไม่อยากให้คลิปยาวเกินไป บางคนอาจจะเบื่อ หรือเปล่า ช่างเถอะ โอเค ก็เวลาลงก็กดเข้าไปในนี้ กดเข้าไปในคอนเทนต์นั่นนะครับ กดเข้าไปในวิดีโอนะครับ แล้วก็ลงเลย ง่ายมาก ง่ายจะตาย ใครทำไม่ได้ <laughs> ช่างเถอะ ผมเหมือนผมบ้าเลยนะ พูดคนเดียวเนี่ย ช่างเถอะ โอ้ย โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับ คนที่ทำ channel ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ